ความดีของทีมงานบุญรอดครับ ต้อนรับน้องใหม่เข้า
สวัสดีครับ
ทีมงานครับ
อยู่กับบุญรอดดั้มTeam นะครับ
ต่อไปก็ไม่มีอะไรแล้วใหม่หมดแล้ว
มาแล้วครับ มาแล้วครับน้องใหม่ของบุญรอดดั้มTeam
ไถก็ใหม่แมคโครก็ใหม่
ครับ เจ้าคูโบต้า M6240
ทำงานเก็บเงินอย่างเดียวครับต่อไป ได้ข่าวว่าจะสร้างบ้าน
SUH ครับนี่ โอ้โห รุ่นนี้ รอนานมากครับ ติดทั้งโควิด ติดทั้งอะไรอะไรต่ออะไรหลายอย่าง 3 เดือนเต็มๆครับที่บุญรอดจองไว้ฮะ กว่าจะได้ฮะ นี่ครับเพิ่งมาถึงครับ
รอน้องอีก
รอตั้งแต่เช้าแล้วเพิ่งมาถึงครับ
ต้องไป
เดี๋ยวจะทำพิธีไหว้แม่ยานางก่อนนะ
ทายาทด้วย เพราะเดี๋ยวไม่มีคน
แล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวเราไปดูความแรงกัน
สานต่อ
ของเจ้าเอ็มฮะ ผมเรียกคันนี้ว่าเอ็มเลยนะ
ตรงนี้แต่ก่อนนี้
เจ้าเอ็มครับคูโบต้า
เกียร์ถมเรื่อยๆถมเรื่อยๆจนเต็ม
นี่ เพิ่งมาส่งถึงครับคันนี้ มาถึงก็มิมล้อเหล็กพามาเลยนะ นู่น พามาเลย พามาส่งถึงที่เลยฮะ มิมล้อเหล็กก็มาด้วย นี่ฮะกำลังจะเอาลงนะฮะ น้องเอ็มเราหรือเจ้าเอ็มเราครับนี่ เปลี่ยนมาใช้คันใหญ่ขึ้นครับ
มากองนี้ใส่ดันดองเลย
เมื่อก่อนใช้ 4708 นี่เปลี่ยนมาเป็น
ตันนาซา
M6240 ครับ รุ่นล่าเลยนะ ดัดแปลงจาก M6040 มาเป็น 6240 นี่บีบแต่ให้เลย เอาเลิกเอาชัยครับ วันนี้วันดี 3 เดือนเต็มๆครับที่รอคอย คนขับเข้ามารอแล้วนะ หัวหน้าแม็กเรา บอกว่าเฮ้ยเบาๆหน่อยนะ รถใหม่ ถนอมหน่อย อ่ะคันนี้รองรับน้ำมัน B20 นะครับ โฉมใหม่เรามาดูกันว่ามันแตกต่างตรงไหน มีอะไรให้แตกต่างมั่งจาก M6040 6240 นี่ต่างกัน 6040 ยังไง เดี๋ยวไปดูใกล้ๆแต่ที่รู้ๆอ่ะ รองรับน้ำมัน B20 นะครับ นี่ทุกวันนี้ ลงมาฮะยังไม่ได้เปื้อนดินเลยนะ เพิ่งจะมาเปื้อนอยู่บ้านบุญรอดนี่แหละ
เก่ามันยังเล็กเกิน
นี่
มันไม่ทันงาน
อ่ะ ลงพื้นบ้านบุญรอดแล้ว
โอ้เสียงเนี่ย เสียงหวานเสียงหวาน
นี่ ผมไม่ได้ สั่งตัวปั่นลอตเตอรี่อะไรมานะ เพราะว่าคิดจะมาดันดินอย่างเดียวครับไม่ได้คิดจะมาปั่นข้าว ไถนาเหมือนเขา
เกสุขา
ผาน6ผาน7ครับนี่
เรามาชมกันใกล้ๆเลยครับว่า
มาชมกันใกล้ๆยังไม่ได้ใส่คีย์เมาส์นะ
ที่เปลี่ยนไปของเจ้า62คืออะไรบ้างอ๋อมันเป็น60ป่ะ60แล้วขึ้นมาเป็น62นะพี่
นี่ ใช่ นี่
นี่ รับจาก60ขึ้นมา
รุ่นนี้จะพิเศษก็ตรงที่ว่าใช้ระบบไฮดรอลิกเยอะ
ไม่ใช่ครับรุ่นนี้จะพิเศษตรงที่ว่าซื้อสดครับ
ไม่ <laughs> นี่มีตัวปรับระดับ ปั่นด้วยนะ จะเอารอบเร็วรอบช้าขึ้นอยู่นี่ตัวนี้
ไหน อ๋อ
นี่ตัวนี้
ออปชั่นใหม่
option ใหม่
นี่ครับเป็น ระบบไฮดรอลิกเนาะ
ไฮดรอลิกใช้ไฮดรอลิกเยอะตัวนี้ โอ้โห ของใหม่อะไรก็ดูดีหมด
นี่ครับถือว่าเป็น โอ้โชคดีมากเลยครับได้มาเห็น เป็นคนแรก <laughs> เป็นช่องแรกอะ
อ่ะมี
ช่องแรกเลยอ่ะ
ไอ้นี่ที่วางแก้วเบียร์หรือไง
ขนาดเจ้าของยังไม่เห็น
ไหนครับ
ฮะ มีที่วางแก้วด้วย
อ้าวเฮ้ย
อู้ แน่นอนมากเลยถูกใจเสียแม็กเลยงั้นนะ
ถูกใจ
ไอ้กงไปด้วยดันไปด้วย
ห่วย
<laughs> นี่ฮะก็จะย้ายมาอยู่ฝั่งนี้หมด
ใหญ่ครับใหญ่
<clears throat> ระบบปั่นระบบอะไรครับนี่ คนที่สั่งรุ่นนี้ก็รอกันไปครับยาวๆ
ไม่มีของเหรอเฮีย
นี่
ของบุรีรัมย์ด้วยเปล่า
จองกันไปยาวๆนะประกอบไม่ทันครับรุ่นนี้แต่รู้ว่าคนจองประมาณ400กว่าคนครับรุ่นนี้ แต่ทางศูนย์บอกว่ารอกันยาวๆเลย
ตัวนี้เป็นสลักสำรองครับ สลักสำรอง ศูนย์คูโบต้า
อ่ะ
นางรองนะครับ
เซ็นให้เรียบร้อยแล้วครับเซ็นรับรถแล้ว
ครับ
นี่ ของแถมก็อยู่ในนี้นะฮะโอ้ย
แถมเยอะมากครับ
มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกัน
อู้เสื้อ
กระเป๋า
กระเป๋า
ไม่ครบไม่เสื้อนะ
นี่
นี่ที่โอ้ย
อันนี้อะไรอ่ะโอ้เอาชื่อผมมาใส่ด้วยเนี่ย
ที่ผมชอบ โอ้ก็พอรู้ว่าเฮียชอบไง
โอเคนะครับ
ค่ะ
ครับ
ครับผมครับสวัสดีครับผมเดินทางปลอดภัยครับ
อ่ะ ขอบคุณมากครับครับ
ค่ะ แม่ให้แกสักขวดหน่อยน้ำโค้กอ่ะ
เดินทางปลอดภัยครับ
มา
เอาไปแจกจ่ายกันไป
อ่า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 
โอ้
ไปกินตามทางครับ
มีของแถมมีกระเป๋า
อ่า อ่าค่ะ
นี่ครับโอ้เจ๊ใจดีครับ
อ่า อ่าขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับ
มีกระบอกอัด
มีอะไรบ้างเนี่ย
แต่ผมไม่เอานี่เลยผมจะเอาตังค่าผมพาเข้ามา
โอ้มีหลายอย่างอยู่
เฮ้ยแม็กเราผลไม้อะไรเราเหลือบ้างวะในบ้าน
โอ้ของแถมเยอะครับ
นี่ฮะ
ตัวนี้อยากจะถามเฮียหน่อยว่าราคาครับเฮีย
ว่าไงครับ
ตัวนี้ครับ
990,000
ปฏิโท
สด
เกือบล้านนะครับนี่
เกือบล้าน เฉพาะนี่นะเฉพาะพานหน้าพานหลังนะ ถ้ามีลอตเตอรี่เพิ่มก็ล้านเศษ
ปอนี่เงินสดใช่ไหมเฮีย
ถ้ามีผานสามก็อีกราคาหนึ่งแต่นี่
แล้วถ้าเงินดาวไม่ใช่มันจะ2 ล้านเหรอ
ล้านกว่าล้านหน่อยๆล้านหน่อยๆ
นี่ครับโอ้ ตัวนี้เฮียบอกตกที่1,900,000นะครับ
900,000 กว่าครับเกือบล้าน
1,900,000
นี่เราดูระบบกัน
หน่อยๆครับ
ระบบของเขามานี่เขาจะไปอยู่ทางขวาหมดเลยนะ เมื่อก่อนทางซ้ายมีไม่เอานะฮะเคลื่อนไปอยู่ฝั่งขวาหมดระบบอะไรต่างๆผ่านหน้าผ่านหลังตัวปั่นลอตเตอรี่อยู่ระบบนี้หมด
นะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
เอาขอแถมประแจวิเศษมาให้ด้วยครับนี่ มกกลัวจะไว้ถอด ไอ้นี่หรือเปล่า เอ๊ะหรือไหน อันนี้ผมก็ไม่รู้เลย เขาให้แถมมาทำอะไร เนี่ย อ่ะเดี๋ยวเราจะ
ไหนดูที่ครั้งแรกดูสิ
ทำการ ไหว้แม่ยานางกันนะนี่คนขับประจำคันนี้ฮะ ผมบอกให้ใส่ทักซิโดก็ไม่ยอมใส่ให้ใส่ชุดสูทก็ไม่ยอมใส่ใส่แต่ตัวนี้แหละ เดี๋ยวผมจะทำวิธีไหว้แม่ยานางก่อน เตรียมผลไม้ เตรียมอะไรไว้เรียบร้อยแล้วไว้ตรงนี้ นะ เดี๋ยวเราทำพิธีไหว้แม่ยานางเสร็จ ก็จะออกไปลุยเลยหน้างานอย่าไปดูความแรงว่าจะแรงไหม เจ้า M6240 ผมชอบขนาดมันนะ แต่รุ่น 60 นะผมไม่ชอบเกียร์ ทีนี้ผมรู้จักกับพี่ที่อยู่บริษัทศูนย์โคโบต้าแกบอกว่าให้ผมรอคันนี้เหอะ เพราะว่าเขาจะเปลี่ยนระบบเกียร์ใหม่เป็นระบบเกียร์ torque ครับ ใช้ง่ายกว่าเดิม นี่แหละเป็นขนาดที่ผมชอบครับ ถ้าใหญ่กว่านี้ผมก็ว่ามันใหญ่ตัวสำหรับผมนะ แต่ผมชอบขนาดนี้ เล็กผมว่ามันดันไม่ทันสงสารคนขับ
อันนี้ไปนู่นเหรอ
สงสารคนขับรถไถครับก็เลยล่อคันใหญ่เลย นี่แหละผมว่าคันนี้กำลังกระทัดรัดดี อ่ะเดี๋ยวเราคอยติดตามน้องใหม่นะของบุญรอดดั้มทีมครับเจ้า M6240 เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวบุญรอดขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ
อันนี้ให้แกออกทางนู้นเลย